อันความสุขหรือทุกข์เพราะเราสร้าง กรรมต่างๆให้ผลตามสนอง เราทำดีมีสุขสมใจปอง ทำชั่วต้องได้ทุกข์แท้แน่นอนเอ่ย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางรายการ เรื่องเล่า ลี้ลับ คติธรรม ขอหยิบยก พระโสดาบัน คือพระอริยบุคคล โสดาบัน แปลว่า ผู้เข้าถึงกระแสธรรม ผู้แรกถึงกระแสธรรม คืออริยมรรค เป็นชื่อเรียกพระอริยบุคคล ประเภทแรกในสี่ประเภท คือ โสดาบัน สกทาคามี อนาคามี อรหันต์ ผู้ได้บรรลุโสดาติผลแล้ว ด้วยการละสังโยชน์เบื้องต้นสามประการ ได้คือ สักกายทิฏฐิ คือ ความเห็นเป็นเหตุถือตน เช่นเห็นว่ากายนี้ ใจนี้ เป็นตัวตนของเรา วิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัย เช่นสงสัยในข้อปฏิบัติของตนว่าถูกต้องหรือไม่ สงสัยในพระรัตนตรัยหรือในอริยสัจสี่ว่ามีจริงหรือไม่ สีลัพพตปรามาสคือ ความเชื่อถือยึดมั่นว่าความศักดิ์สิทธิ์มีได้ด้วยศีล และพจน์อย่างนั้นอย่างนี้ ข้อนี้ขยายความได้ว่า รักษาศีลแต่เพียงทางกาย ทางวาจา แต่ใจยังไม่เป็นศีล หรืออย่างน้อยก็ยังไม่เป็นศีลตลอดเวลา ความเป็นพระโสดาบันบัดนี้ก็เช่นเดียวกัน กับความเป็นพระอริยบุคคลประเภทอื่นๆ ที่ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะเพศบรรพชิต นักบวชเท่านั้น แม้นคฤหัสถ์คือชายหรือหญิง ผู้ครองเรือน ก็สามารถเป็นพระโสดาบันได้ เช่นในสมัยพุทธกาล คฤหัสถ์ที่เป็นพระโสดาบันที่มีชื่อเสียง ก็มีจำนวนมาก ได้แก่ นางวิสาขามหาอุบาสิกา อนาถบิณฑิกะเศรษฐี พระเจ้าพิมพิสาร เป็นต้น การเข้าถึงกระแสธรรมของพระโสดาบันนั้น เป็นการยกระดับจิตใจของท่านอย่างถาวร ทำให้ท่านไม่สามารถกลับมาเป็นปุถุชนได้อีก เป็นผู้ที่จะไม่ไปเกิดในอบายภูมิ เช่น นรกหรือเดรัจฉาน ทั้งยังเป็นผู้ที่จะบรรลุพระนิพพานในเบื้องหน้าอย่างแน่นอน โสดาบันคืออริยบุคคล บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อละสังโยชน์สาม ชื่อว่าผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งโสดาติผล บุคคลใดละสังโยชน์สามได้แล้ว บุคคลนี้เรียกว่าผู้เป็นโสดาบัน มีอันไม่ไปเกิดในอบาย เป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยง จะได้ตรัสรู้ในเบื้องหน้า อริยบุคคลระดับโสดาบันยังสามารถแบ่งออกเป็นสามจำพวก คือ เอกพีชี โกลังโกละ และสัตตขัตตุปรมะ เมื่อภิกษุนั้นเสพเจริญ ทำให้มากซึ่งมรรคนั้นอยู่ ย่อมละสังโยชน์สามนี้ คือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส อนุสัยสองนี้ คือ ทิฏฐิอนุสัย วิจิกิจฉาอนุสัย ย่อมสิ้นไปด้วยโสปัตติมรรค โสตาปัตติยังคะ องค์ธรรมเครื่องบรรลุโสดา คือ สัปปุริสังเสวะ การคบสัตตบุรุษ สัทธัมสวนะ คือฟังคำสั่งสอนของท่าน โยนิโสมนสิการ คือการกระทำไว้ใจโดยอุบายที่ชอบ ธัมมานุธัมปฏิปัตติ คือ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม โสดาบันคือ ผู้ซึ่งประกอบด้วยอริยมรรคมีองค์แปด องค์แห่งพระโสดาบันสี่อย่าง หนึ่ง เป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอย่างแน่นแฟ้นในพระพุทธเจ้าว่ามีพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้ว ทรงรู้แจ้งโลก เป็นนายสารถี ผู้ฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้ตื่นแล้ว เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกพระธรรม สอง เป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอย่างแน่นแฟ้นในพระธรรมว่า พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสดีแล้ว อันผู้ได้บรรลุจะพึงเห็นเอง ไม่ประกอบด้วยการควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน สาม เป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอย่างแน่นแฟ้นในพระสงฆ์ว่า พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเป็นธรรม ปฏิบัติชอบ คือคู่บุรุษสี่ บุรุษบุคคลแปดนั้น คือพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค เป็นผู้ควรรับของบูชา เป็นผู้ควรรับของต้อนรับ เป็นผู้ควรรับของทำบุญ เป็นผู้ควรทำอัญชลี เป็นบุญเขตของชาวโลก ไม่มีเขตอื่นยิ่งกว่า สี่ ประกอบด้วยศีลที่พระอริยเจ้าใคร่แล้ว อันไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ด่าง ไม่พร้อย เป็นไท อันวิญญูชนสรรเสริญ อันตัณหาและทิฏฐิไม่ลูบคลำแล้ว เป็นไปเพื่อสมาธิ ผู้ใดเห็นธรรมเหล่านี้อย่างนี้ เรากล่าวผู้นี้ว่าเป็นโสดาบัน ไม่มีความตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้ที่เที่ยงจะตรัสรู้เป็นเบื้องหน้า อายตนะภายในคือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ไม่เที่ยง มีอันแปรปรวน เป็นไปอย่างอื่นเป็นธรรมดา อายตนะภายนอกคือ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมอารมณ์ไม่เที่ยง มีอันแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเป็นธรรมดา วิญญาณ คือ จักขุวิญญาณ โสตวิญญาณ ฆานวิญญาณ ชิวหาวิญญาณ กายวิญญาณ มโนวิญญาณ ไม่เที่ยง มีอันแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไปเป็นธรรมดา สัมผัสคือ จักขุสัมผัส โสตสัมผัส ฆานสัมผัส ชิวหาสัมผัส กายสัมผัส มโนสัมผัส ไม่เที่ยง มีอันแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเป็นธรรมดา เวทนา คือ จักขุสัมผัสชชาเวทนา โสตสัมผัสสชาเวทนา ฆานสัมผัสสชาเวทนา ชิวหาสัมผัสสชาเวทนา กายสัมผัสสชาเวทนา มโนสัมผัสสชาเวทนา ไม่เที่ยง มีอันแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเป็นธรรมดา สัญญา คือรูปสัญญา สัททสัญญา คัทธสัญญา รสสัญญา โผฏฐัพพสัญญา ธรรมสัญญาไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่น เป็นธรรมดา เจตนา คือรูปสัญเจตนา สัททสัญเจตนา คัทธสัญเจตนา รสสัญเจตนา โผฏฐัพพสัญเจตนา ธรรมเจตนาไม่เที่ยง มีอันแปรปรวนเป็นอย่างอื่น เป็นธรรมดา ตัณหา คือ รูปตัณหา สัททตัณหา คันธตัณหา รสตัณหา โผฏฐัพพตัณหา ธรรมตัณหา ไม่เที่ยง มีอันแปรปรวน เป็นอย่างอื่น เป็นธรรมดา ธาตุ คือ ปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ วาโยธาตุ อากาศธาตุ วิญญาณธาตุไม่เที่ยง ไม่เที่ยง มีอันแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเป็นธรรมดา ขันธ์ห้า คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณไม่เที่ยง มีอันแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเป็นธรรมดา 6 เพราะสาเหตุที่พระอริยสาวกย่อมรู้ชัด ซึ่งเหตุเกิดความดับ คุณโทษ และอุบายเครื่องสลัดออกแห่งอุปาทานขันธ์ห้า ตามความเป็นจริง ที่เรียกว่าพระอริยสาวก ผู้โสดาบัน มีอันไม่ตกต่ำ เป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยง มีอันจะตรัสรู้ในเบื้องหน้า 7 อานิสงส์ในการกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล 6 ประการนี้คือ บุคคลย่อมเป็นผู้แน่นอนในพระสัจธรรมหนึ่ง ย่อมเป็นผู้ไม่มีความเสื่อมเป็นธรรมดาหนึ่ง เขาผู้กระทำที่สุดแห่งทุกข์ และย่อมไม่มีทุกข์หนึ่ง เป็นผู้ประกอบด้วยอาสาธารณญาณหนึ่ง เขาเห็นเหตุแล้วด้วยดีหนึ่ง และเห็นธรรมที่เกิดขึ้นแต่เหตุด้วยดีหนึ่ง อานิสงส์ในการกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลหก ประการนี้แล ขอได้รับความขอบคุณจากช่อง เรื่องเล่า ลี้ลับ คติธรรม กระผมผู้ดำเนินรายการธีรวัฒน์ ภววิจารณ์ ขอบคุณครับ